โยมก็ถามการกินเจแก้กรรมได้หรือไม่ พระเจ้าไม่เคยบัญญัติ อยู่ที่เราเชื่อใคร เราเชื่อคนอื่นบัญญัติ ก็ได้ตามแบบของเขา พระศาสดาบอกว่ามรรคมีองค์แปด เป็นวิธีดับกรรมวิธีเดียว ตรัสว่าอริยะ อัตถังคิกมรรคนี้นั่นเอง คือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะประเสริฐ อัตถังคือแปด คิกมรรคคือหนทาง นี้คือ กัมมะคือกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทา ใครรู้จริงเรื่องนี้โยม โยมว่าใครรู้จริงพระเจ้ารู้จริงไหม หรือว่ามีคนอื่นรู้จริงอีก เอาความเห็นเรา โยมคิดว่าใครรู้จริง พระพุทธเจ้าเชื่อขนาดนั้นหรือเปล่า ถ้าเชื่อขนาดนั้นก็วางคำคนอื่น แล้วก็เดินตามพระเจ้า ดังนั้นผู้ที่ชี้หนทาง โยมเดินไปเจอทางสองแพร่งนี้ขวานี้ซ้าย พระเจ้าบอกขวาอีกคนบอกซ้ายโยมจะเดินทางไหน มันวัดศรัทธานะ ว่าเราจะประพฤติกายวาจาจิตตามใคร นะ กินเจแล้วยังฆ่าสัตว์ไหมล่ะลักทรัพย์ไหมล่ะ ใช่ไหม ศีลห้าดีไหม สมาธินั่งไหม ประกาศแต่กินเจแล้วมันจะดับกรรมได้ไหมเนี่ย สติก็ไม่ฝึกสมาธิก็ไม่ทำ ศีลห้าก็บกพร่อง แล้วบอกว่ากินเจ มันจะไปแก้อะไรได้ นะ